<laughs> พาเดินไปเรื่อยๆนะครับ วิวสวยๆนะครับวิวสวยๆนะครับสว่างแล้วนะครับ ครับคุณพี่สันนีก็สวัสดีคุณพรไพศาลนะครับคุณพรไพศาลสวัสดีคุณจูนะครับจูจุ๊บก็ทักทายคุณพรไพศาลนะครับคุณเนยออก็ติ๊กเกอร์มาให้นะครับผมครับคุณพรไพศาลสวัสดีคุณละไมด้วยนะครับผมครับคุณย่าอบสวัสดีคุณเนยออนะครับผม นะครับ <laughs> ทักทายกันนะครับ ย่าอบหายป่วยหายป่วยนะครับพี่แดงบอกย่าอบหายป่วยหายป่วยนะครับผมย่าอบสวัสดีคุณหนิงนะครับ ครับคุณหนุ่มพรไพศาลก็สวัสดีคุณสันทนียืนนานด้วยนะครับ นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ love love like like กันไปนะครับ ครับทักทายกันนะครับคุณละไมสวัสดีคุณพรไพศาลนะครับคุณหนุ่มพรไพศาลสวัสดีพี่เจตภานะครับพี่เจรันทักทายพี่พรไพศาลนะครับ <laughs> เหงื่อท่วมเหงื่อท่วมครับคุณพรไพศาลสวัสดีคุณป้าเดือนด้วยนะครับผมครับพี่จรันทักทายคุณพรไพศาลนะครับ ครับ44ล้านดวงใจนะครับ ไปกันเรื่อยๆนะครับสว่างแล้วครับสว่างแล้วครับ 2,400 เมตรแล้วนะครับเอ้ย 4,400 เมตรแล้วครับผม4 กิโลกว่าแล้วครับผม ครับขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะครับทุกกำลังใจนะครับจูบอกแอปโหลดคลิปของจูเวลาจูป่วยมันหงุดหงิดค่ะอาทิตย์ที่ผ่านมา ดูมันยาวนานเพราะเราป่วยค่ะให้หายเร็วๆนะคะนะครับ คุณจูก็ป่วย <laughs> ตอนนั้นนะที่ผ่านมานะครับผม <laughs> ไปกันเรื่อยๆนะครับผม love love like like แชร์แชร์กันไปนะครับ พี่จีดาภาสวัสดีคุณหนุ่มพรประสาทด้วยนะครับ love love like like love love like like ไปกันไปกัน ครับ เยอะบอกว่ากำลังจะไปบอกแอดไทยแลนด์ว่าขอฟังอยู่ข้างนอก คนต้อมถามถึงเลยต้องมา <laughs> นึกว่าย่าไม่อบไม่สบายนะครับ นึกว่าไม่สบายซะแล้วนะครับผม พี่สันธนีก็ย่าอบหายไวๆนะคะนะครับ ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวนี้ก็เข้าเครื่องแล้ว จ้ะ เขามีที่แวะ วิไล่ไปเลย
ก็เพื่อนๆก็เป็นห่วงกันนะครับ แต่ละท่านนะครับ เปื่อยๆกันนะ <laughs> เปื่อยกันหมดเลย นะครับ นะครับ วนไปวนไป นะครับ ให้เห็นหน้าหน่อย <laughs> เดินมานะครับ ครับทักทายกันนะครับ เหงื่อท่วมแล้วครับผม สายแมสครับ Thank you thank you นะครับ Welcome to Thailand Welcome to Thailand <laughs> เอาคำของ ยายบุญมาใช้ <laughs> Welcome to Thailand Welcome to Thailand แก๊ง Thank you so much Thank you so much <laughs> โอเคครับพี่ธนาบอกต้อมกลับบ้านได้คนที่บ้านให้อภัยแล้ว <laughs> กลับบ้านได้แล้วใช่ไหม มีคนที่บ้านให้อภัยแล้วใช่ไหมครับผม โอเค